สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV เนี่ยฮะวันนี้เอารถ 2 คัน 2 สไตล์นะครับมาให้ชมกันครับคุณผู้ชมนะใครที่หารถครอบครัวอยู่นะครับนะที่เป็น PPV แบบนี้นะครับราคาเนี่ยไม่แรงนะครับลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยหลายแสนเลยนะครับสำหรับรถครอบครัว 2 รุ่นนี้ครับอยู่กับ Toyota Fortuner 2.4V นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับแล้วเป็นขับ 2 ด้วยนะครับนะผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอยู่ที่เดือนละ 16,000 ครับคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้ครับสีดำดูๆแบบนี้เลยนะครับตัว Mu-X นะฮะ 1.9 Dionic ขออภัยครับ 1.9 Elegant นะครับปี 2021 ครับคันนี้ไม่ใช้งานแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยนะอยู่ที่เดือนละ 17,000 นะครับได้เป็นปี 2021 ไปครับคุณผู้ชมนะฮะราคา 959,000 ครับคุณผู้ชมนะฮะได้เป็น Mu-X ปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับสีดำแบบนี้ครับนี่ฮะรถครอบครัวในสต็อกเรามีหลายคันนะครับจอดอยู่เนี่ยเรียงรายอยู่ประมาณ 20-30 คันเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะเดี๋ยวติดต่อผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูนะครับว่าราคาเรทผ่อนอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมเอา 2 คันนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับสำหรับตัว Fortuner และ Mu-X คันนี้ครับ มาที่ด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner 2.4V คันนี้ครับปี 2019 นะไมล์ 150,000 นะครับราคาเสนอขาย 889,000 เองคุณผู้ชมนะฮะได้เป็นปี 2019 ไปและเป็นตัว 2.4V ขับ 2 นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนะสำหรับราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงถือว่าหลายแสนเลยนะครับนะสูงมากๆสำหรับคันนี้นะครับ โครงสร้างสภาพเกรด A ครับคุณผู้ชมนะฮะรถที่เพชรยนต์นะครับคัดเอามาขายไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เราเนี่ยนะขายรถมากว่า 24 ปีนะครับบนพื้นที่ตัวเองนะครับท่านใดที่อยากเข้ามาชมรถด้วยตัวเอง สามารถเข้ามาชมได้เลยเข้ามาทดลองขับกันก่อนนะครับ เข้ามาได้ครับที่เขตมินบุรีนะครับกรุงเทพครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับแล้วก็เพชรยนต์เนี่ยเพิ่งได้รางวัลระดับประเทศมาด้วยนะครับชนะเลิศนะครับ Champion of the Year Campaign รถโดนใจจากธนาคารธนชาตนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับได้มา 2 รางวัลนะครับอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัล Best Performance นะครับปีล่าสุดนะครับปี 2024 นะมั่นใจในคุณภาพรถได้เลยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รถออกไปใช้งานนะครับยาวๆ 10 ปี 15 ปี 20 ปีแน่นอนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพามาดูออปชันทั้งภายในภายนอกรอบคันกันเลยนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้ทั้งตัว Fortuner และ Mu-X เลยนะครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่หา PPV นะรถครอบครัว segment ขนาดใหญ่นะฮะนะไปได้หลายคนแบบนี้นะครับและภายในเนี่ยฟังก์ชันออปชันล้นๆนะครับนั่งสะดวกสบายนะ2คันนี้ตอบโจทย์นะครับและผมเลือกมาเป็นสีดำดุๆมาให้แบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะสีขาวก็มีสีบลอนด์ก็มีนะครับมีอีกหลายคันนะไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวรองท็อปนะฮะมีหมดนะครับ วันนี้ดู 2 คันนี้กันก่อนครับคุณผู้ชม มาใช้งาน 150,000 โลนะครับนี่ฮะ นะบอดี้ผิวพรรณเขาสวยๆนะครับไม่เคยมีประวัติเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับใครที่หารถครอบครัวอยู่นะครับ Fortuner นะเป็นรุ่นยอดฮิตทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับนะและเป็นคู่แข่งกันด้วยนะฮะนะเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ไฟหน้าเขาได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะนี่ฮะเป็น LED นะครับสำหรับคันนี้กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามแบบนี้ครับคุณผู้ชมป้ายทะเบียน8กล4619นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับในราคา 889,000 ครับคุณผู้ชมผ่อนแค่เดือนละ 16,000 นะครับใครที่สนใจนะฮะ2คันนี้นะติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOPPRP92 ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะฮะ เรามาชมออปชันกันต่อนะครับนี่ครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมสวยนะฮะคันนี้เป็นสีดำดุๆ2คันนี้นะครับสีดำดุๆครับแล้วแต่สไตล์นะฮะว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบรุ่นไหนนะฮะ นะโครงสร้างสภาพเกรด A ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาชมนะฮะรอบคันเลย ลืมพูดไปนะครับกระจกด้านข้างเนี่ยพับเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ฮะ อาจจะไม่ได้สตาร์ทรถให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่ากุญแจเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะครับนะจอดอยู่ในซองนะครับผมเอามาถ่ายให้ดูกันนะฮะคันนี้ภายในได้เป็นปุ่ม Push Start นะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม Cruise Control ครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะ 151,000 โลนะครับคันนี้เสนอขาย 889,000 นะฮะได้ปี 2019 สีดำเป็นขับ 2 ไปนะครับภายในได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้ฮะ นะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับเดี๋ยวผมไปเร่งแสงให้นะ ได้เป็นจอเครื่องเสียงทัชสกรีนแบบนี้นะครับกล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับนี่แบบนี้สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับและมีโหมดขับขี่มาให้นะครับ Eco Mode Power Mode ปุ่ม Traction Control การลื่นการถลายมีมาให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นะสวยงามกว้างขวางนะครับสำหรับตัวรถครอบครัวคันนี้ครับ นี่ฮะภายในนะฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่2นะครับ ตรงกลางเนี่ยเบาะพับเก็บได้ด้วยนะฮะสามารถใส่ของได้อีกนะภายใน legroom เขายังกว้างๆเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับยังมีรูเสียบ power outlet มาให้นะฮะเสียบตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวปลั๊กนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปิดให้ชมนะครับเป็นตัวปลั๊กนะครับมีปลั๊กมาให้นะกระเป๋าจิงโจ้ติดตั้งมาให้2ใบคู่หน้านะครับ ด้านบนนะฮะไม่มีรอยเจิมลงยาใดๆมีแอร์ผู้โดยสารมาให้ด้วยนะครับนะ Fortuner ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับในราคา 889,000 ผ่อนเดือนละ 16,000 ครับคุณผู้ชม นะฮะสวยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมให้มาดูตัวด้านหลังกันนะครับไฟนะครับได้มาเป็นไฟ LED Light Guiding แบบนี้ครับนะฮะ Fortuner เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะครับขับขี่สนุกนะครับแล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะกล้องถอยกล้องหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระยะเซ็นเซอร์ต่างๆมีมาให้ครับคันนี้โครงสร้างเกรด A แน่นอน 100% นะครับ นี่ฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับติดตั้งสปอยเลอร์มาตรงนี้นะครับไฟเบรกตัวที่3อยู่ตรงนี้นะครับ ประตูหลังนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะฮะภายในกว้างๆแบบนี้ครับนี่ยังมีเบาะเสริมนะฮะสำหรับรถครอบครัวคันนี้ครับนะรถยนต์7ที่นั่งนะฮะสามารถพับเก็บได้ด้วยใส่ของได้ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนะภายในใหม่ๆนะครับโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนนะครับเพชรยนต์เราเพิ่งได้รับรางวัลมานะครับรถมือ2นะครับอันดับ1ของประเทศเลยนะฮะ น็อตไม่มีขันไขขยับครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นะรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆแบบนี้ครับนะใครที่หา Fortuner ที่โครงสร้างเกรด A ดีๆสักคันนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะไปซื้อมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยต้องเสียเงินดาวอีกนะครับและผ่อนเนี่ยหลายบาทนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผ่อนฟรีดาวได้นะครับแค่เดือนละ 16,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ครับเหลี่ยมสันตรงฝาท้ายนะครับก็อยู่เดิมๆแบบนี้สปอตเมนอาร์คยังอยู่เดิมๆครับคุณผู้ชม นะโครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดนะครับและเรายังตรวจรถให้อีก274 จุดนะฮะจากหน่วยงานด้านนอกครับคุณผู้ชม นี่ครับผมกดปุ่มปิดนะฮะแล้วก็มันจะปิดให้เองแบบอัตโนมัติเลยนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับภายในภายนอกออปชั่นล้นๆนะครับในราคา 889,000 ผ่อนเดือนละ 16,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ใครที่อยากได้ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ที่ชัดเจนนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรนะเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับใครที่จะซื้อสดนะฮะเรามีเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนะหรือใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีธนาคารบริการรองรับอยู่เยอะเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2.39% นะครับผ่อน4ปีนะ5ปี 3.09 นะครับ6ปี 3.99 7ปี 4.49 ครับนะโยนดอกเบี้ยพิเศษมาให้นะครับสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมอยู่ที่ Mu-X คันนี้ครับ Isuzu Mu-X 1.9 นะฮะ ตัวรองท็อปคันนี้ครับ Elegant นะฮะปี 2021 นะครับเสนอขายแค่ 959,000 ครับชมได้ 1.9 Elegant ไปนะครับสำหรับตัว Mu-X คันนี้สีดำนะฮะดูแบบนี้ใครที่หาอยู่นะครับโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดออปชันจากภายนอกสู่ภายในเลยนะครับเปรียบเทียบกันและกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะฮะนะแต่ว่า เป็นทางเลือกของผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเลือก Mu-X หรือ Fortuner นะครับรถ2คันนี้คุณภาพเกรด A คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ ไฟหน้านะครับได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนเช่นกันนะครับแต่ว่าโคมไฟเนี่ยเขาจะดีไซน์คนละอย่างนะครับสำหรับตัว Mu-X เนี่ยจะโฉบเฉี่ยวกว่านะครับนะนี่ฮะไฟ Daytime Running Light ตัดมาแบบนี้เลยนะครับนะจะทรงแบบว่าเท่กว่านะครับโฉบเฉี่ยวกว่านะฮะทันสมัยกว่าครับ จะทรงสปอร์ตมากกว่านะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X นะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนะฮะ และนี่ครับ ตัวโครเมียมด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยตกแต่งมาให้นะครับโฉมนี้บอกเลยนะครับว่าสวย สวยจริงๆนะครับ Mu-X 1.9 นะครับ Elegant นะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับปี 2021 ไมล์ใช้งานแค่ 68,000 โลเท่านั้น ป้ายทะเบียน 5 ขส 2720 นะฮะจำไว้เลยนะ ใครที่อยากได้คันนี้นะครับ เสนอขายแค่ 959,000 ครับคุณผู้ชม ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 17,000 นะ ในกรณีฟรีดาวน์นะครับ หรือท่านใดที่อยาก ผ่อนถูกๆนะครับ สามารถดาวน์เข้ามาได้ก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับรถครอบครัว 2 คันนี้ผ่อน 16,000 17,000 ไมล์ใช้งาน 150,000 โล คันนี้ไมล์ใช้งาน 68,000 โลนะครับ ได้เป็น ปี 19 ปี 21 นะครับ ด้านข้างเหลี่ยมสันตัวรถสวยๆครับคุณผู้ชมนะฮะกระจกข้างพับเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับเหลี่ยมสันตัวรถค่อนข้างเงางามสวยงามนะครับ2คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน 100% นะครับนะไมล์ไม่เคยกลับไมล์กอไมล์สีไม่เคยพ่นมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน 100% นะครับเพชรยนต์เราไม่ทำเสียชื่อองค์กรอยู่แล้วนะครับสามารถเข้ามาชมรถด้วยตัวเองได้หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะฮะนะใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับและใครที่จะซื้อสดนะครับเรามีบริการรถสไลด์นะส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเลยนะฮะนะหายห่วงนะฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหโครงสร้างแม็กเดิมนะครับล้อแม็กเดิมอย่างนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่พักขาให้นะครับระหว่างขึ้นนะระหว่างขึ้นรถมีมาให้ครับคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยกระจกเดิมแท้จาก Isuzu ทุกบานเลย2คันนี้กุญแจ smart keyless นะครับ โอ้โห ภายในค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ อาจจะแคบนิดนึงนะ ได้มาเป็นแบบ ขออภัยครับ ได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมสีน้ำตาลนะฮะ ภายในสวยจริงๆนะสำหรับตัว Mu-X คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านแบบนี้มาพร้อม Cruise Control นะครับ จอ touchscreen มีมาให้ครับคุณผู้ชมรองรับตัว Apple CarPlay Auto Android ต่างๆ ได้เลยนะฮะ และนี่ครับแผง control ตรงแอร์นะเป็นปุ่มๆเปียโนแบบนี้เลยนะครับ เป็น แอร์ระบบออโต้นะครับ และมีรูเสียบให้ตรงนี้นะฮะที่เก็บของมีมาให้ตรงนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะ มีโหมดต่างๆให้ traction control นะครับโหมดการเลื่อนการถลายนะมีมาให้นะฮะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับเบรกโฮก็มีมาให้นะที่วางแก้วมีมาให้2จุดตรงนี้นะครับที่พักแขนก็อยู่ตรงนี้นะ กระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับคันนี้เนี่ยแผง control ไฟมีมาให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะและมีที่ใส่แว่นให้ด้วย นะครับสำหรับตัว Mu-X คันนี้นะฮะ แผง control ตรงประตูนะตรงประตูนะครับตรงกระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับครับคุณผู้ชมนะภายในสวยๆแบบนี้ฮะได้เป็น ภายในเนี่ยสี two-tone นะครับโครงสร้างสภาพเกรด A นะครับนะผมจะอาจจะไม่ได้แกะ ให้ชมกันนะฮะอ่ะสักนิดนึงนะครับนี่ครับรอยสปอตเม็ดอาร์คมๆชัดๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนใครที่อยากชมรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามารับชมกันได้นะที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับจะจอดไว้ที่นี่เลย นะครับ ผมท็อปเพชรยนต์นะครับประจำอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ 0888994496 นะฮะจะขึ้นด้านล่างมุมขวาไว้ให้ ตัวเบาะนะฮะอาจจะแคบนิดนึงนะครับรถมันจอดอยู่ในซองนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวภายในนี่ครับเบาะตอนที่2เนี่ยเป็นเบาะหนังตึงๆสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับคันนี้ปี 2021 รถเพิ่งออกมา3ปีนะครับไม่ใช้งาน 68,000 โลนะฮะ นี่ครับมีรูเสียบชาร์จ USB มาให้ 2 จุดตรงนี้นะครับ และตรงนี้เนี่ยมีเป็นปลั๊กเลยนะครับเสียบมาให้ตรงนี้ฮะกระเป๋าจิงโจ้ติดตั้งมาตรงนี้2ใบนะครับฝั่งนู้นก็มีนะฮะ ตัวแอร์นะครับด้านบนเนี่ยมีให้นะครับตรงผู้โดยสารตอนที่2นะครับด้านหลังก็กว้างๆเดี๋ยวผมไปเปิดด้านหลังให้ดูดีกว่า นะครับภายในค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับรถครอบครัว2คันนี้นะครับ ในราคา 959,000 ครับชม นะฮะนี่ครับด้านหลังนะครับประตูท้ายเนี่ยยังเปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะระบบไฟฟ้านะครับภายในกว้างๆครับคุณผู้ชมจะต่างกันนะเมื่อกี้ Fortuner เนี่ยจะเก็บด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยเบาะเสริมนะครับ7ที่นั่ง2คันเลยนะครับแต่ว่า Mu-X เนี่ยจะเสริมตรงนี้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับเพิ่มพื้นที่อเนกประสงค์เข้าไปอีกนะครับเก็บของได้เยอะเลยนะฮะ โครงสร้างเรามาดูกันนะครับนี่ฮะ ตัวน็อตนะครับไม่เคยขันไขขยับนะไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะครับนี่ตรงรางน้ำฝนนะฮะอยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม สวยงามจริงนะครับสำหรับตัว Mu-X คันนี้ไมล์ใช้งาน 68,000 โลนะใครที่ชอบสีดำนะครับวันนี้เอามาถ่ายให้ชมกันนะรถจอดอยู่ในซองคู่กัน2คันพอดีนะฮะ นี่ครับ ตัวสปอร์ตเมนักยังให้เห็นแบบนี้เลยนะฮะ โช้คค้ำฝาท้ายนะครับอยู่เดิมๆครับ นี่ฝาท้ายสภาพเดิมนะฮะ โอ้โหใหม่กริบเลยนะครับเหมือนออกมือหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะในราคาแค่ 959,000 นะครับลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงหลายแสนเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดนะฮะนี่ฮะกดปุ่มนี่ปุ๊บ ปิดเลยนะครับกล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้ครับคุณผู้ชม นะฮะสวยงามที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ด้านหลังกระจกเดิมแท้นะครับทุกบานไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้ไฟเบรกตัวที่3อยู่ตรงนี้เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะฮะและคันนี้มี roll bar ด้วย นะครับสวยงามสำหรับตัวสีดำ Mu-X คันนี้ครับ เป็น 1.9 Elegant นะฮะเป็นรุ่นรองนะฮะนะตัวท็อปเนี่ยจะเป็นคันนี้ มีให้นะครับ Mu-X นะครับจะเป็นตัว Ultimate นะ 3.0 คันนี้ครับ นะเสนอขายอยู่ล้านนิดๆนะฮะผมไม่แน่ใจประมาณ1,100,000นะครับคันนี้เป็นขับ 4 นะ ฮะอ่ะเรามาต่อกันที่รุ่นรองนะครับไฟท้ายเนี่ยโฉบเฉี่ยวนะผมชอบไฟท้ายเขามากเลยนะเป็นโคมไฟรมดำมาแบบนี้ LED Light Guiding ยาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะทรงสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยด้วยนะครับ นะฮะตัว Mu-X เนี่ยหลายๆคนชอบนะครับนะการขับขี่ก็ดีนะไปเป็นแบบครอบครัวเป็นหมู่คณะได้เลยนะครับราคาดีด้วย 959,000 เซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครับคุณผู้ชม นะครับสวยงามมากด้านหลังนะครับรถเนี่ยไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนทุกคันนะฮะที่จอดขายอยู่ในเพชรยนต์เนี่ยนะครับเรามีแต่คัดโครงสร้างสภาพเกรด A นะครับใครที่สนใจคันไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ Mu-X เนี่ยเราจอดอยู่หลายคันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบอลสีดำนะฮะนี่หรือว่าจะเป็นตัวท็อปคันนี้ นะครับ ก็มีนะครับตรงกระจกเนี่ยยังเป็นตกแต่งมาด้วยโครเมียมแบบนี้ฮะ ลากยาวมาเลยนะครับนะสวยงามไม่มีรอยลักยิ้มใดๆดูผิวพรรณเขาได้เลยนะครับเปิดภายในให้ดูอีกรอบนึงเมื่อกี้อาจจะมืดอาจจะแคบไปหน่อยนะฮะนี่ผมให้ดูภายในกว้างๆนะคุณผู้ชมได้มาเป็นเบาะสีทูโทนแบบนี้ นะครับ นี่ฮะเบาะสภาพใหม่มากๆครับคุณผู้ชม นะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งไปได้หลายคนและนั่งสะดวกสบายนะครับขับทางไกลเนี่ยชิวๆเลยนะฮะสำหรับตัว Mu-X และ Fortuner คันนี้นะครับนี่ครับภายในสวยๆนะ จอเนี่ยใหญ่มากๆเลย นะครับ สวยงามสำหรับคันนี้และได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะฮะ นะก็ ตอบโจทย์นะครับใครที่หาตัวรถครอบครัวอยู่2คันนี้นะครับผมเอามาถ่ายให้ชมกันนะครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้ผ่อนฟรีดาวอยู่ที่เดือนละ 17,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะครับส่วน Fortuner เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 16,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V นะครับปี 2019 คันนี้ไม่ใช้งาน 150,000 โลเสนอขาย 889,000 ผ่อนฟรีดาวอยู่เดือนละ 16,000 นะครับ คันนี้ครับ Isuzu Mu-X 1.9 นะฮะ Elegant นะครับปี 2021 ไม่ใช้งาน 68,000 โลเสนอขาย 959,000 ผ่อนเดือนละ 17,000 นะครับท่านใดที่อยากได้คันไหนโทรมาปรึกษาผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานบริษัทนะครับออกได้ง่ายๆเลยนะครับขอแค่เงินเดือนเนี่ยเป็น2เท่าของค่างวดรถนะครับออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ นะฮะ จัดโอนจัดซื้อได้เลยสำหรับใครที่จะซื้อสด นะครับเดี๋ยวผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะออกรถจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสด นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับอาชีพอื่นนะฮะค้าขายหรือว่า เจ้าของธุรกิจนะครับโทรมาปรึกษาได้เลยนะออกรถได้นะครับขอแค่เครดิตดีนะครับไม่ติดเครดิตบูโรนะฮะ รถครอบครัวของเรามีอีกหลายคันนะครับผม เดี๋ยวผมเอามาถ่ายให้ดูกันคลิปหน้านะครับหรือท่านใดที่สนใจคันไหนก็ ทักมาสอบถามได้ที่ 0888994496 หรือจะ add Line มาที่ TOPPRP92 ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะคุณผู้ชม
อยู่นะคะ
นะครับ
ดังนะคะน้องเขารีวิวไปนะคะ
นะเดี๋ยว ยังไงเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมนะครับเจอกันคลิปหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ